สถานีสยามครับเพื่อนๆดูที่คนเยอะไหมครับ บอกเลยว่าคน อย่างเยอะนะครับช่วงเวลานี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไป อีกสถานีนึงครับที่นี่คือสถานีสยาม ก็คนก็จะเยอะแบบนี้ อันนี้ครับก็คือปลายแถวที่จะ ไปคูคตนะครับปลายแถวไปคูคต เขาบอกได้เลยนะครับว่าล้นมา อีกฝั่งหนึ่งของชานชาลานะครับ ในไลฟ์2ล้นมาชานชาลาที่4เลย ครับและนั่นก็คือ สถานีชั้น2นะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อ นี่ผมลงมาจะต่อรถไฟ บางหว่าครับ ชานชาลาที่3ที่จะไปทางสีลม ซึ่งตอนนี้คนยังดูไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับคนที่รอไปสีลม เดี๋ยวจะดูว่าผมก็น่าจะได้ไปขบวนนี้ ตอนนี้คือสถานีสยามนะครับ ตอนนี้คนเริ่ม แถวเริ่มยาวนะครับ มุ่งหน้า สีลมแถวเริ่มยาว รถไฟเข้ามาแล้วครับตอนนี้ นี้มาลงที่ราชดำรินะครับ ก็ ไม่มีเลย ไม่ใช่ไม่มี คือมีนะครับผู้โดยสาร